สวัสดีครับ ผมแมนคนเดินป่าครับ วันนี้ผมจะพามาชม วิวทิวทัศน์ของอ่างเก็บน้ำห้วยโท อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กครับ ก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พอดีครับ พอดีตรงกับพศเกิดของผมพอดีนะครับ ซึ่งในหลวงรเก้าท่านพระราชทาน ชื่อว่าเป็นอ่างห้วยโทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นสบายครับ เพราะจะเข้าฤดูฝนแล้วนะครับ จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะครับ จะเต็มไปด้วยจะมีโขดหินบ้างนะครับ อันนี้คือหินที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ขนมานะครับ ฝั่งนู้นก็จะเห็นชาวบ้านตกปลานะครับ เดี๋ยวผมจะไปตกปลากับชาวบ้านดูครับว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูบริเวณรอบๆก่อนครับ จุดที่น่าสนใจคือตรงนี้ก็คือจะเป็นที่ประทับทรงงานของในหลวงรเก้าด้วยนะครับ ซึ่งพระองค์ทรงให้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ตรงนี้ผมผมเห็นรูปปั้นอะไรเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูรูปปั้นก่อนนะครับ ดูลักษณะแล้วน่าจะคล้ายๆนางเงือกนะครับ โอ้เป็นนางเงือกจริงๆนะครับ มีน้ำแดงมาถวายด้วย เมื่อสักครู่ผมได้สอบถามชาวบ้านแล้วนะ ว่าบนเขาลูกนี้จะมีผาที่สวยงาม เขาเรียกว่าผาอะไรนะ ผา ผาเป้าแล้วก็ผาแดงเนาะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับ แต่วันนี้เวลาคงไม่ทันแล้วเนาะ น่าสนใจครับ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลาอนุสรณ์ซึ่งเป็นสถานที่ทรงงานของในหลวงรเก้ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปชมบริเวณรอบๆนะครับ ซึ่งศาลาทรงงานเนี่ยก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ครั้นเมื่อท่านเสด็จขึ้นมาก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยโทแห่งนี้นะครับ ซึ่งผมไม่สามารถขึ้นไปชมข้างในได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณรอบๆอาคารนะครับ ครับหลังจากที่ผมพาชมสถานศาลาทรงงานของในหลวงรเก้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมชาวบ้านกำลังหาปลานะครับ เดี๋ยวไปถามดูว่าจะได้ปลาเยอะไหมนะครับ มาแล้วมาแล้วสิปลายังก็ครับ
ปลานิ่นน้อยได้
ปลานิลน้อย
เออ
ได้อยู่ที่
เออได้อยู่ได้อยู่
โอ้
โง่คาดบ่
เอาไปเลยไอ้เหยื่อมัน
เอาที่ที่เธอน้อยที่ดักน้อยนะ
อ๋อเอาที่เอาไส้เดือนเนาะ
อืม
ได้กี่ตัวแล้ว เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ
อืมมันมีต้นลมวันนี้มันมีขึ้น
บอ ปกติแดดมันจะได้หลายกว่าบอ
เออปกตินะถ้าแดดมันขึ้นมาอยู่
อ๋อวันนี้ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะครับ ชาวบ้านบอก
จ้ะประมาณปกติเมื่อวานเนี่ยได้อยู่วานนี่นะ
อ๋อเมื่อวานนี้ได้อยู่นะแต่ผมมาผิดวันนะครับฝั่งนู้นก็ตึกปลาคือกันบ่ครับ
จ้ะ เออถ้ามันกระตึกเดียว
น้ำใสคืนนี้มันก็มากินให้อยู่
มากินเพราะว่าหมูปลานิ่นมันสิขึ้นมาลิ้นหาดเนี่ยปลานิ่นน้อยนะ
อ๋อ อันนั้นเป็นมองคนหมดเลยนะ
อืมมองอันนี้นะป้อมมองเพิ่น
มันที่มาเป็นหมู่เนาะปลานิลเนาะ
อืมมาเป็นหมู่แต่ถ้ามันขึ้นมันก็ดึงมันก็บ่ทัน
นี่ไงโอ้ไม่ได้
หาด แก้ไปก็
นอกจากไส้เดือนแล้วเอายังเห็ดเหยื่อมันอีกครับ
กะส่วนมากก็สิมีแต่ไส้เดือดแล้วเพราะว่ามันปลานิ่นมันมักแบบนี้นะ
อืมเอาไปปล่อยบ่ครับหรือเอาไปกิน
ไปทอด
ตัวมันน้อยเนาะต้องไปทอดเนาะ
ทอดกรอบ
เบ็ดตั้งหลายคัน
เบ็ดหลายขั้นได้
จนผมสิบ่มากินแล้วน้ำใสปานนี้เห็นคนเนาะ
เออแต่มันก็เป็นบางโอกาสได้ มันป่ามันไม่ได้ย่านไหน
อืม มันหิว
ปลานิ่นนะ
คือปลาปล่อยเนาะ
เออ
มันใส่มันบ่มีอันกินมันก็เลยมาหากิน วัดนี้เขาขึ้นไปคือใดครับวัดวัดผู้น้อยบ่วัดหยัง
วัดแบบนี้อันนี้นะ
เพิ่นขึ้นไปคือใดนั่งเรือขึ้นไปบ่โอ้ได้แล้วครับนี่ครับตัวเล็กๆตัวก็ประมาณนี้ครับ
จ้ะ <laughs> ตัวนี้น้อย
เท่าปลาหมอครับ
ปลานิลเข้าปลาหมอ ขึ้นดักมันตรงนี้ละ
อืม มันมีทางขึ้นอีกอยู่บ่ครับวัดตัวนี้
มันต้องไม่ใช้เรือได้
บ่ย่างอ้อมนี่บ่ได้บ่
แต่ได้คือเดี๋ยวแต่แต่อ้อมไปพ้นแล้วมันทีพุละครอบของผู้น้อยนั้นละ
อ้ออ้อมผู้น้อยผู้บ่
ขึ้นไปนี่มันก็เป็นวัดผู้น้อยสำนักของผู้น้อย
อ่า
เลยจากผู้น้อยไปก็เป็นผาเก๋
บ่ได้
มานอนลุกนี่มั่ง
ขึ้นไปในผู้น้อยเลยบ่ครับ บ่ได้ไปบ่ได้ไปฮอดผาขามหรอวะ
อืม โมเมน
ขึ้นในศาลา
ผู้ผาขามก็มันขึ้นไปเส้นหนึ่งตั้งห้าง
ขึ้นในศาลาน่ะบ่ครับผู้น้อยนะ
เออศาลาซ้ายมือ
มอเตอร์ไซค์ขึ้นฮอดอยู่บ่
อ๋อ ถ้าตรงไปทางพุ้นนะสิขึ้นผาขามตรงไปเรื่อยๆมันจะมีทางคอนกรีตขึ้นไปทางขวามือตรงไปเรื่อยๆตรงน้ำทางไปเด็ก
ผู้น้อยนี่ผู้น้อยนี่มีผามีมีหน้าผานำบ่ครับ
ผู้น้อยบ่ มันบ่แม่นบ่มีหน้าผาใด
คือว่าผาเกซะครับ
ผาเกนะอยู่พี่
ต้องย่างมาแม่นบ่ครับ
เออนำทางขึ้นไปนำทางขึ้นไปทางผู้น้อยแล้วก็มันมีทางลงไปอยู่ทางรถเพื่อจะฮอด โคตรมันสิได้โค้งของผู้น้อยนี้
ทางมอเตอร์ไซค์ไปฮอดบ่ครับผู้ผู้ผู้นี้
ฮอดโอ้ฮอดดงภูทางมอไซค์นะ
อ๋อมันสิมีทางเข้าไปอยู่
อืมทางมันจะไปเลยมันไปทางวัดผู้น้อยแล้วก็มันมันมันเฮ็ดทางลาดไปอยู่ดอก
บ่มีป้ายบอกบ่
ส่วนมากนะซุ่มมัน มอไซค์ซุ่มที่เขาขึ้นไปออฟโรดอัปเดตเขาก็ขึ้นไปเส้นนั้นเขาก็ขึ้นอยู่
อืม ผมเคยมาหานี่ของป่าอย่างนี้มันสิมีพระ วัดนี้แม่นบ่มีอยู่บ่วัด
นั่นนี่นะเป็นวัดผาแดง
นั่นแหละครับผมเคยมาตรงนี้แหละ
ที่เจ้าก็ขึ้นไปทางพิแล้วนะอีทางเขียว
ครับ
แล้วก็นำทางขึ้นไปก็เป็นผาเป้าหน้าผานะนะยอดนั่นนะเบ้อยอดผาเป้านะ
อ๋อผาเป้าบ่แม่นบ่แม่นอยู่บ้านดงโบผมครับผาเป้า
เออผาเป้าก็อยู่เขตหนองบ่อ
แต่ขึ้นไปทางนี้ก็ได้แม่นบ่
เออขึ้นไปทางผาขาไอผักเนี่ยผาแดงเนี่ย ทางเธอกึกเลยทางนะ
ผาเป้าผาแดงบ่เขาอย่างป่านนี้
อืมมาทางนี้นะผาเป้าผาแดง ขนาดยอดมันนะ
อ๋อ
ขนาดทางรถนะเขาขึ้นไปนะรถนะเสียงรถนั่นน่ะ
บ่แม่นภูหน่วยนี้ภูหน่วยภูหน่วยหลังแม่นบ่ครับ
โอ้น้อยหลังน้อยสูงสุดถูก
อ๋อแต่รถไปฮอด
ตัวตั้มนี่บ่แม่นได้ตัวสูงถูก
แต่รถไปฮอดอยู่เนาะ
แต่รถนะฮอด รถนะฮอด ส่วนมากนักท่องเที่ยวเขาขึ้นไปก็ซุ่มโมไซค์นะเบ้อ
อืม
เขาขึ้นไปก็ดี
เดี๋ยวมื้อหลังผมสิมาใหม่
จ้ะ
มื้อนี้ยังบ่ทัน
<laughs> มันบกินนะสิเมอละเขาว่าโง่รุดละ
<laughs> ว่ามันต้องแดดๆผมว่า
ถ้ามือได้แดดนะอันนั้นมือนี้นะตีแต่บยอน
ย้อนเบ็ดอันนี้แม่นบ่ครับ
อืมที่ไม่นำมือนี้ก็ดึงไปดึงไปแล้วนี่นะ อันนี้มันล่มมือนี้นะมันล่มเมื่อวานเนี่ย โย่ในหลายได้หลายก็มีวัด
โตโตมันก็สิประมาณนี้แม่นบ่ครับหรือว่าใหญ่กว่านี้ก็มี มันก็กินอยู่บ่
ใหญ่ก็ดีก็มีได้
บ่
เออถ้ามันหนีปลาโดขึ้นมามันสิอยู่ลืบแถวด้านมันนี้ระเบ้อ
โอ้มันย้านปลาโดกิน
อืมมันย่านปลาโดช่วงรุ่นใหญ่เนี่ย
อ้าว
มันสิขึ้นมาอยู่แถวน้ำมันนี้ละน้ำมันนี้ละ
โอ้ปลาโดก็มี
โอ๊ยปลาโดแห่งหลายเจ้ามันมาแล้วไทย
เขาคือ เขาคือบ่บ่มาแกล้งเบ็ดเอาซะ
มันรุดเบ็ดกว่าสองมือละ เขานำหายังไม่ได้อยู่
อืม
ใหญ่ได้ปลาโด
ใส่มองก็ได้เนาะเขาบ่จับบ่
โย่ใส่หมองก็แข็งแข็งเฮาใส่ได้อยู่แต่ว่าทางอื่นนะ เขามานะบ่อยากให้เฮ็ดเพราะว่าส่วนมากนะเขาสิซอส
อ๋อ อา
มันเคยมีเนาะปีกายนี่เขาก็ซอส
ถ้าผมมาซีเบ็ดคืนนี้ได้อยู่บ่นี่
หืม
ถ้าผมมาซีเบ็ดคืนนี้ได้อยู่บ่
มาแล้วแล้วมาแล้วล่ะตึกเบสไปซื้อ
เนาะ มันเอาบรรยากาศซื่อๆนะครับ
อืม มาแล้วแล้ว อ่ะโกะละ
ได้
นี่โกะขนาด
ดึงไปใส่ไม้ แต่ยามแล้งเนี่ยข้ามได้อยู่บ่นี่
ยามแรงข้ามได้
ย่างข้ามไปเลยแม่นบ่
เอ้ยอย่าทางนะเนี่ย ทางเราโค้งไป
อ๋อ ยังมีต้องลอยข้ามอย่างเดียว
เออลอยข้ามไปโอ้ยยักยากอยู่ได้ มันไก่เติบกูอยากวิทย์ไปได้
<laughs>
มาไปใส่แท้ เอาป่าแล้ว ไม่มันเมยขึ้นแล้วบ่นี้
สอบถามชาวบ้านครับในการ
มันมีกินได้ที่
สิดเบ็ดครับ
บ่เป็นหลัง
มาเจอชาวบ้านอีกท่านหนึ่งครับกำลังจะไปหาปลาฝั่งนู้นนะครับ จะไปใส่มองครับตอนนี้ใส่มอง
ก็ยังเคยได้ป่าทายที่เขา
เนาะ ผมอยากไปน้ำยุผมจะมันเรือเรือล้มเรือเล็ก
เอาละเอาละ เลิกเนี่ยเจ้าคุณก็จะไปนั่น
เออ
ยังมันมีหอดใช้
ย่าเราดิ
เดี๋ยวเขาเอาโง่ค่อยรู้
รู้ที่ใช่
เอิญพละค่อยพูดหลังคลองนะ เอาโง่รุดแล้วเมื่อเบิกโง่สิก่อน น้ำคุณที่ได้หมอนั้นบ่นะ
ไป
หมอให้พี่หีบนั่นเลิก เลิกเล็กนะนะ
มาแล้วโหได้ได้โต
ว่ามันเมื่อแล้ว
ได้โต
มันนั่นได้ประโดดตัวนึง
ได้โห
เดี๋ยวชาวบ้านกำลังคุยกันเป็นภาษาผู้ไทยนะครับ
โง่ ว่าจะขึ้นไปพักที่นี้
นี่อันนี้อันนี้ได้บ่ครับผมผมบึงไหน
<laughs> ได้อยู่เนาะอย่าง
อ๋อ เป็นปลานิลตัวเล็กๆครับ ตัวไซส์นี้ประมาณนี้เนาะ
ลงไปใกล้น้ำใกล้ใน
จ้า
เมื่อสักครู่ผมได้เดินไปหาชาวบ้านที่กำลังตกเบ็ดอยู่นะครับ ปลาเขาก็ได้เยอะอยู่นะ ผมอยากได้อะอยากมาตกบ้างอะ เขาบอกว่ามาตกได้อยู่นะแต่เป็น ไอ้เบ็ดคันเล็กๆเนาะ เดี๋ยววันหลังผมจะพามาตกเบ็ดตรงนี้เนาะ บรรยากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เนาะชาวบ้านบอก ถ้าแดดออกอ่ะมันจะได้เยอะกว่านี้เขาบอกว่านะ ตรงนู้นก็จะเห็นลุงนั่งเรือไปตกเบ็ดฝั่งนู้น เดี๋ยวผมให้ดูนะ เห็นไหม เดี๋ยว ลุงนู้น นี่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  คุณลุงกำลังนั่งเรือข้ามฟากไป ใส่มองเขาบอกว่า ไปใส่กับดักปลา ที่เขาเรียกว่ามองเนาะ ได้แค่มองหรือเปล่าไม่รู้นะ ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วเนาะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมจนจบนะครับ ก่อนจากกันก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ